Action สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโจเรียเทคอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดู BMW M3 คันนี้ครับ คันนี้เป็น M3 แท้ๆ ขับซ้ายรหัสเครื่องคันนี้เป็น S14 B23 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ คันนี้เราได้ยกเลิกระบบ Air 4 ออกนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งกล่อง Stand Realtech เปลี่ยนหัวฉีด <laughs> เปลี่ยนหัวฉีด เพื่อการจูนที่ตอบสนองให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าคอยล์หรือจานจ่ายอะไรเนี่ย เราใช้ของระบบเดิมหมดให้ดูไม่ได้แปลงเยอะนะครับผม ก็คันนี้ใส่เป็น Realtechsystem Stand 3 ปลั๊กนะครับ คุมคอยล์ลบได้เลย ก็เดี๋ยวเรา first start อะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเกียร์บน dyno แล้วเดี๋ยวไปรอชมแรงม้ากันว่าจะเป็นไง ไปรอดูกันนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้า BM M3 คันนี้นะครับ เครื่อง M Power 2,300 cc นะครับ น้ำมัน E20 คอยเดิมนะครับ ชุดจานจ่ายเดิมหมดแรงม้าที่ได้ครับ 187 torque อยู่ประมาณ 224 รถกี่ปีวะเนี่ยพี่แป๊ะ แต่แรงกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวไปรอ ลูกพี่เรากันดีกว่าว่าเขาจะขับเป็นไง แต่จะมีคลิปถ่ายสั้นๆมาลงเพิ่มให้นะครับ ไปแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโจเรียวเทคนะครับ Facebook โจเรียวเทค System Tuner นะ YouTube โจเรียวเทคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มี TikTok มี IG ให้ดูด้วย ไปแล้วครับ วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ